iShield เป็นแผนประกันดีเด่นที่ผมอยากจะแนะนำเลยครับสำหรับประกันชีวิตและโรคร้าย เพราะเจอก็จ่ายไม่เจอก็จ่าย แผนนี้เด่นมากในเรื่องของความคุ้มครองชีวิตสูง พร้อมคุ้มครองโรคร้ายแรง เจ็ดสิบ โรค ส่งสั้น คุ้มครองยาว เบี้ยที่ส่งคงที่ทุกปีไม่ปรับขึ้นตามอายุ สะสมเบี้ยได้ไม่เคลมรับคืน พร้อมกำไร ลดหย่อนภาษีได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ประโยชน์ทุกด้านไม่ว่าจะทางไหน จากไปเจอโรคร้าย หรืออยู่นาน ตายก็จ่าย เจอโรคก็จ่าย ไม่ตายไม่เจอโรคก็จ่ายให้ครับ ครอบคลุมถึง เจ็ดสิบ โรค บางโรคก็เจอได้บ่อยมากอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นมะเร็ง โรคไตวาย หัวใจขาดเลือด หรือสโตรก ค่ารักษาพยาบาลสูงมากนะครับ และสถิติพบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อให้ไม่มีความเสี่ยง แต่สักวันหนึ่งเราอายุมากขึ้น ก็มีโอกาสเป็นได้ โรคที่คนไทยเป็นเยอะที่สุด ห้า อันดับแรก อยู่ในนี้หมดแล้วครับ ถือแผนนี้ไว้สบายใจได้เลย ส่งเบี้ย ยี่สิบ ปี คุ้มครองไปทั้งชีวิต แต่ถ้าไม่เป็นโรคร้ายแรง จะดีมาก เงินก้อนนี้จะกลายเป็นเงินเกษียณของเราทันทีครับ ถ้าเห็นว่าสำคัญ ทัก inbox ผมมาได้เลยนะครับ เบี้ยมากเบี้ยน้อยไม่สำคัญ มีไว้ตามกำลัง ตามความสบายใจ วางแผนได้ ปรึกษาได้เลยครับ